บอนกาบมีชื่อไหมคะอาจารย์
ก็ ถามฮะต้นไหน
ทั้งหมดนี่แหละ
ต้นนี้ฤาษีผสม
ฤาษีผสม
ครับ
ขาวนวลเนาะอาจารย์เนาะขาวนวลขาวใน
ครับ ครับ ต้นนี้ เลี้ยงโตยาก อันนี้ก็ หลวงปู่สิทธิ์ อันนี้ลูกไม้ไม่มีชื่ออันนี้ กลายพันธุ์มาจากฤาษีโกฏัญญะ ส่วนต้นนี้ชื่อลูกสาวผมฮะ ต้นนี้สลิตา
ชลิตา
ครับไม่มีออกจำหน่าย
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นลูกไม้ อันนั้นเนี่ย เป็นชื่อเทพเทพอะไรสักอย่างเป็นบอนเก่าเนี่ยนะฮะ ต้นริมเนี่ยเทพพิทักษ์อะไรทำนองนั้นเนี่ย นะครับต้นนี้ก็สวยนะตอนนี้
สวยค่ะ
ชื่อลูกสาวผมสลิตาเหมือนกัน
ชลิตา
นะเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งก็จะว่าจะทำจำนวนออกแล้วตอนนี้ผมสวยนะยกเป็นถ้วยเลยเนาะ
สวยค่ะ
ครับอันนี้ตรีเพชรนะ อันนี้ตรีเพชร อันนี้เป็นบอนเหลืองเนี่ย ซึ่งผมต้องเลี้ยงไว้ติดรัง บอนเหลืองเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นแม่พันธุ์ได้อย่างดี น้องถ่ายไปต้นนี้หายากมาก มงคลทวี
แดงๆใช่ไหม
เลี้ยงยากด้วย ผมเลี้ยงมา2 ปีกว่าเพิ่งจะได้เท่านี้นะ ชื่อมงคลทวีเนี่ย ต้น เห็นไหมฮะเห็นไหมโอเค
ชลิตา
ต้นนี้เนี่ย ผม ลืมชื่ออันนี้เป็นบอนของ อาจารย์ประสิทธิ์ผสมขึ้นมา แล้วก็เอาไปตั้งชื่อเป็นอะไรผมจำไม่ได้ ต้นนี้อะไรนะลูก
ไม่รู้
ผมเนี่ยชื่อติดอยู่ริมฝีปาก ส่วนต้นนี้เนี่ย สายโลหิตแล้วเขาไม่ไป เป็นบอนเก่าเนี่ยชื่อสายโลหิตแต่ปรากฏว่าเขาไม่
เอาที่เขียนใช่ไหม
ยอมเป็นนั่นไม่ยอมเป็น
โอ้โห เนี่ยไหน ไอ้ ถ้าจากราชมงคลมันต้องขาวจั๊วะเลยเนี่ยตรง
นี่ไงราชมงคล อันนี้ฮะเนี่ยราชมงคล
โอ้
นี่ก็ราชมงคล
ได้ไหม
ไม่ได้
ผมลืมชื่อ
เครื่องมันร้อน
มันใช้เงินนะพักก่อนก็ได้
ได้ไม่ใช่ได้ละราชมงคล
ร้อนหลัง พักเครื่องก่อน
พักเครื่องกัน
ต้นขาวโน่นน้อง
ดู บอล